รีวิวโครงการทดลองใช้ชีวิตในชนบทฮอกไกโดครั้งที่ 28 รอบก่อนจบฤดูเกษตร โครงการนี้มีชื่อเต็มๆว่าโครงการ Happy 5 Day in Shippu เป็นโครงการที่จัดให้นักท่องเที่ยวได้มาทำกิจกรรม และทดลองใช้ชีวิตอยู่ในเมืองชิปุเบสึซึ่งเป็นเมืองชนบทเล็กๆแห่งหนึ่งในฮอกไกโด เป็นเวลาทั้งหมด 5 วัน แต่ละรอบที่จัดก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับว่าช่วงนั้นมีอากาศแบบไหน และมีอะไรให้เราทำบ้าง อย่างในรอบนี้เป็นช่วงปลายฤดูเกษตร คือยังมีงานเกษตรให้เราเห็นอยู่ แต่ว่าเหลือน้อยแล้ว เราเลยประสานงานกับเกษตรกรในเมือง เพื่อให้ทุกคนได้มาเห็นวิถีชีวิตของชาวเมืองมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งในรอบนี้พวกเรามีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 10 คน ได้แก่พี่ป๊อป พี่แหวว พี่นก พี่บอล พี่หน่อง พี่นัท พี่เขียว พี่โอ น้องยูอี และน้องต้ายง มีทั้งช่วงวัยที่หลากหลาย และมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย เราเลยพยายามหากิจกรรมที่คิดว่าทุกคนน่าจะ enjoy ไปด้วยกัน ตามมาดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราไปทำอะไรกันมาบ้าง ปกติแล้วในวันแรกเราจะนัดเจอกับผู้เข้าร่วมทุกคนที่สถานีซัปโปโร แต่ในครั้งนี้ผู้เข้าร่วมบางคนเขาเดินทางแยกมาจากอีกเมือง ก็เลยมีการนัดแนะกันหลายจุดหน่อย แต่สุดท้ายก็มารวมตัวกันที่เมืองชิปุเบสึค่ะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสพาทุกคนมานั่งรถไฟขบวนจิ๋วที่จะเปิดให้บริการถึงแค่เดือนมีนาคมปี 2569 เมื่อมาถึงเมืองชิปุเบสึแล้ว พวกเราจะเดินทางกันไปทุกที่ด้วยรถจักรยานค่ะ ในวันแรกนี้เราพาทุกคนไปสำรวจเมืองชิปุเบสึก่อน เมืองนี้จะเป็นเมืองเล็กๆ ปั่นจักรยานไปแต่ละที่ก็ไม่ไกลมาก ก็มีพาไปร้านขายขนมญี่ปุ่น แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ต ทุกคนจะได้รู้ที่ทางเวลาอยากหาซื้ออะไรกิน จบวันด้วยการพาทุกคนเข้าที่พัก และทานอาหารเย็นที่โรงแรมค่ะ ในวันที่ 2 พวกเรานัดกันตั้งแต่เช้า นั่นก็คือ 6 โมงเลย เพราะเรามีนัดกับเกษตรกร เพื่อที่จะไปเก็บบรอกโคลีกันค่ะ แน่นอนว่าปั่นจักรยานกันไปเหมือนเดิม ถึงแล้วค่ะไร่บรอกโคลี บรอกโคลีถือเป็นของดีประจำเมืองชิปุเบสึ เราเลยติดต่อเกษตรกรว่าอยากจะพาทุกคนมาลองเก็บบรอกโคลีดู เป็นกิจกรรมที่เราภูมิใจนำเสนอมาก ในขั้นตอนแรกเกษตรกรเขาจะทำให้เราดูก่อน ว่าปกติแล้วจะเก็บบรอกโคลีกันแบบไหน จากนั้นพวกเราก็เรียนรู้ทำตามและแบ่งหน้าที่กัน โดยแบ่งกันออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกคือคนที่มีมีด จะทำหน้าที่หาหัวบรอกโคลีที่โตพอ แล้วก็ตัดหัวบรอกโคลีออกมาจากต้น เกษตรกรสอนพวกเราว่าหัวบรอกโคลีที่จะสามารถตัดออกมาได้นั้น จะต้องเป็นหัวบรอกโคลีที่มีขนาดใหญ่มากกว่า 12 เซน ถ้าไม่ถึงก็คือยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ค่ะ กลุ่มที่ 2 ก็คือคนที่จะมาเด็ดใบบรอกโคลีออก กลุ่มนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีมีดก็ได้ พวกเราก็เลยยกให้เป็นหน้าที่ของเด็กๆ เพราะว่าไม่อยากให้เด็กๆถือมีด เด็ดใบที่อยู่รอบนอกออกไปหมดแล้ว ก็จะส่งต่อให้กับคนที่มีมีดอีกครั้ง คนที่ 3 นี้จะทำหน้าที่ใช้มีด ตัดเอาใบและก้านบรอกโคลีออก เพื่อให้บรอกโคลีของเรามีขนาดเล็กลง มันจะได้ใส่ลงไปในลังได้ค่ะ ความยากก็คือเราจะต้องเลือกตัดให้ดี เพราะจะให้ตัดก้านมันไปจนหมดก็ไม่ได้อีก เดี๋ยวจะไม่เหลือก้านบรอกโคลีเอาไว้ปกป้องหัวบรอกโคลีของเราเวลาขนส่งค่ะ เห็นพวกเรานัดกันเช้าตั้งแต่6โมงแบบนี้ จริง ๆ แล้วเกษตรกรเขาเริ่มทำงานเช้ากว่านี้อีกค่ะ บ้านนี้จะเริ่มเก็บบรอกโคลีกันตั้งแต่ตี 4แต่ถ้าช่วงไหนบรอกโคลีออกเยอะหน่อยเขาก็เริ่มเก็บตั้งแต่ตี 2เลย แต่จะให้พวกเรามารวมตัวกันตั้งแต่ตี 2ตี 4แบบนี้ก็ไม่น่าไหวเนาะ เลยเลือกเป็นเวลาที่ไม่เช้าและไม่สายจนเกินไปนั่นก็คือ6โมงค่ะ แต่ถึงจะนัดกันเช้าขนาดนี้ทุกคนก็สดใส มากๆ ช่วยงานเกษตรกรกันอย่างเต็มที่ ตั้งแต่เก็บไปจนถึงยกขึ้นรถเลย ต้องขอบคุณน้ำใจทุกคนมากๆเลยค่ะ ช่วยเกษตรกรเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเราก็มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกัน คนที่อยู่ตรงกลางก็คือเกษตรกรนะคะ ชื่อว่าคุณมิยานิชิ หลังจากนั้นก็ปั่นจักรยานกลับที่พัก เพื่อไปทานข้าวและพักผ่อนก่อนจะเริ่มกิจกรรมต่อไป กิจกรรมที่ 2 ของเราในวันนี้ คือการดูงานบ้านเกษตรกรปลูกดอกไม้ บ้านนี้เขาจะปลูกดอกไม้แบบขายส่ง ไม่มีขายปลีก ตอนนั้นดอกที่กำลังบานและพร้อมเก็บเกี่ยวก็คือดอกมินาซึกิ และนี่คือเบื้องหลังการทำงานของบ้านดอกไม้ค่ะ ดอกมินาซึกิเหล่านี้ตอนแรกมันจะมีสีขาว จากนั้นมันจะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีชมพู ถ้าดอกไหนไม่สวยก็จะตัดทิ้งแบบไม่เสียดายเลยค่ะ เกษตรกรบ้านนี้เขาปลูกดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์มากๆ แล้วช่วงที่เราไปก็โชคดีอีก ที่มีดอกไม้มาบานให้เราเห็นมากกว่า 4 สายพันธุ์ ทุกคนเลยได้ถ่ายรูปเล่นกันแบบสนุกสนานเลยค่ะ ส่วนดอกนี้ชื่อว่าดอก Autumn Fraise เป็นดอกไม้ตระกูลไฮเดรนเยีย ที่จะเก็บเกี่ยวและขายในช่วงฤดูใบไม้ร่วง ถือเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ขายได้ราคาแพง เกษตรกรบอกเราว่าดอก Autumn Fraise นี้สำหรับโลกดอกไม้แล้วมันถือว่าเป็นแบรนด์ high-end เลยแหละ เพราะกว่าจะปลูกจนขายได้เนี่ยเขาต้องใช้เวลามากถึง 3 ปีเลย นอกจากดอกไม้แล้วบ้านนี้เขายังปลูกข้าวและโซบะด้วย นี่ก็คือต้นโซบะค่ะ ที่เขาเอามาทำเป็นเส้นโซบะให้เรากินนั่นแหละ ใครเพิ่งเคยเห็นก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยเนาะ และสุดท้ายพวกเราก็ถ่ายรูปคู่กับเกษตรกรเป็นที่ระลึก ก่อนจะไปปั่นจักรยานเล่นกันต่อ แต่มันก็ไม่ใช่การปั่นจักรยานธรรมดา เพราะพวกเราไปปั่นจักรยานขึ้นเนินกันมาค่ะ เนินนี้คือเนินสุดโหด ตอนขึ้นนี้เหนื่อยมาก แต่ตอนลงคืออย่างฟิน เราชอบความรู้สึกตอนลงมากเลยอะคือมันเย็นสบายและวิวก็สวยมากๆด้วย และคิดว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน ดูพี่โอสิคะ เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าสนุกแน่ สนุกกว่าลูกๆอีก จากนั้นพวกเราก็ไปพักทานข้าวกลางวัน แล้วก็ปั่นจักรยานไปยังบ้านเกษตรกรต่อ เกษตรกรบ้านนี้ปลูกฟักทอง ข้าวแล้วก็มันหวาน พวกเรามาทำกิจกรรมที่นี่กันยาวๆเลย กิจกรรมแรกก็คือการวาดรูปบนฟักทอง ทุกคนสามารถเลือกฟักทองที่ตัวเองชอบได้มาคนละหนึ่งลูก จากนั้นก็มาวาดรูประบายสีกัน แต่จริงๆ ใครอยากจะวาดมากกว่าหนึ่งลูกเกษตรกรเขาก็ไม่ว่านะคะ ตามสบายเลย และฟักทองที่เราวาดเหล่านี้จะถูกนำไปประดับในงานฮาโลวีน เป็นอีเวนต์เล็ก ๆ ที่จัดในช่วงปลายเดือนตุลาคม ทุกคนก็โชว์ฝีมือกันเต็มที่เลย และนี่คือผลงานของแต่ละคนค่ะ น่ารักสดใสมากๆ จริง ๆ การมาวาดรูปฟักทองนี้ก็เหมือนเป็นการพักขาอย่างหนึ่ง เพราะกว่าเราจะปั่นจักรยานมาถึงบ้านนี้ได้เนี่ย ระยะทางประมาณ 5 กิโลเมตรเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าทุกคนก็ปั่นจักรยานมาด้วยขาตัวเอง แม้แต่เด็กๆก็ด้วยเหมือนกัน ทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ พอได้พักกันจนหายเหนื่อยแล้ว เราก็มาเริ่มทำกิจกรรมการเกษตรกันต่อ นั่นก็คือการขุดมันหวานญี่ปุ่น ตอนนี้พวกเรากำลังเตรียมตัวไปไร่มันหวานกันค่ะ ปกติแล้วในฮอกไกโดเขาจะนิยมปลูกมันฝรั่งกัน แต่ว่าบ้านนี้เขาแปลกหน่อย ปลูกเป็นมันหวานที่เปลือกข้างนอกเป็นสีม่วงและเนื้อข้างในเป็นสีเหลือง แล้วก็ปลูกหลายสายพันธุ์เลย ขั้นตอนในการเก็บเกี่ยวมันหวานนั้น เกษตรกรจะทำให้เราดูก่อน จากนั้นก็ให้พวกเราทำตาม นั่นก็คืออย่างแรกเขาจะใช้เคียวในการเกี่ยวเอาใบมันออกก่อน จากนั้นก็ใช้มือขุดเพื่อหาว่าต้นของมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้ส้อมพรวนดินจิ้มลงไป แต่ต้องใช้ส้อมจิ้มให้ห่างจากต้นของมันหน่อยนะคะ เพราะส้อมที่เสียบไปนั้นอาจจะไปเสียบโดนหัวมันได้ ก็จะทำให้ผลผลิตของเราเสียหายค่ะ วิธีที่เกษตรกรเขาแนะนำก็คือให้เราใช้ส้อมพรวนดินเสียบลงไป จากนั้นก็ค่อยๆงัดขึ้นมาพอหัวมันของเราโผล่ขึ้นมาชัดเจนแล้วก็ค่อยใช้มือดึงเอา หัวมันจะได้ไม่เสียหายมาก และเพียงเท่านี้เราก็สามารถเก็บหัวมันสวยๆขึ้นมาจากดินได้แล้วค่ะ และนี่เลยค่ะ หน้าตาผลงานมันหวานของทุกคน มีแต่หัวใหญ่ๆทั้งนั้น เรียบร้อยแล้วพวกเราก็นำหัวมันที่เก็บได้ใส่ลงไปในตะกร้า แล้วก็เข็นกลับไปเก็บที่โรงเรือน และกิจกรรมในวันนี้ของเรายังไม่เสร็จค่ะ ยังเหลืออีก2อย่าง อย่างแรกก็คือการไปเก็บฟักทอง ตอนนั้นเป็นช่วงที่เกษตรกรเขาเก็บเกี่ยวฟักทองยักษ์พอดี เราก็เลยได้พาทุกคนไปดูเลย ฟักทองยักษ์ลูกใหญ่มาก แต่ละลูกคือ 20 กิโลอัพ ส่วนฟักทองที่เราจะพาทุกคนไปเก็บนั้นไม่ใช่ลูกใหญ่แบบนี้ค่ะ มันลูกเล็กกว่านี้เยอะเลย อันนี้แค่มาดูเขาเฉยๆ ดูเสร็จแล้วพวกเราก็ไปที่ไร่ฟักทองกันต่อ ซึ่งไร่ฟักทองนั้นก็ไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านเกษตรกรมาก เกษตรกรบ้านนี้ปลูกฟักทองหลายร้อยต้น เลยทำให้มีผลผลิตให้เราเก็บมากมาย แถมยังมีมากถึง10 กว่าสายพันธุ์ การที่เราพาทุกคนมาช่วยนั้นก็ถือว่าเป็นการแบ่งเบาภาระของเกษตรกร เพราะเชื่อไหมคะ ถ้าทุกคนไม่ได้มาช่วยเนี่ย เกษตรกรที่เป็นผู้หญิงเขาทำคนเดียวหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่ทุกคนได้มาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้ นอกจากจะได้ประสบการณ์ที่หาทำได้ยากแล้ว ยังเป็นการช่วยเกษตรกรไปด้วยอีกทางหนึ่ง เป็นอะไรที่ใจฟูมากๆเลยค่ะ เรามาช่วยเขาเก็บฟักทองจนพระอาทิตย์เกือบตกดิน จริงๆ หลายๆ คนยังสนุกอยู่เลย แต่เราต้องรีบกลับ เพราะว่ามีจองอาหารเย็นเอาไว้ และกิจกรรมก็จบไปอีกวันหนึ่ง หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นนะคะ ในวันที่ 3 เราเริ่มต้นกันสบายๆ ด้วยกิจกรรมเวิร์กช็อป เป็นคลาสแกะสลักตาประทับจากยางลบ กิจกรรมนี้ทำให้ทุกคนเงียบมากๆ เพราะว่ามันต้องใช้สมาธิ ในตอนแรกคุณครูเขาจะทำให้เราดูก่อน จากนั้นก็ให้พวกเราทดลองทำ1ชิ้น แล้วก็ออกแบบเองเลยอีก1ชิ้น หรือจนกว่าจะหมดเนื้อยางลบที่เขาให้มาก็ได้ ผู้เข้าร่วมของเราทุกคนก็ไม่เคยมีใครแกะสลักยางลบมาก่อน แต่ทุกคนก็ทำออกมาได้ดีมากๆ นี่ขนาดเพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคะเนี่ย เราคิดว่าถ้าใครติดใจแล้วเอากลับไปฝึกมือต่อ รับรองว่าผลงานจะต้องเลิศมากกว่านี้แน่ๆ แต่จริงๆ แค่นี้ก็ถือว่าดีมากแล้วสำหรับการทำครั้งแรกคือเลิศเลย และนี่คือผลงานของทุกคนค่ะ จบคลาสนี้แล้วก็ไปพักทานข้าวกลางวันกันหน่อย เป็นร้านพาสต้าบรอกโคลีอาหารท้องถิ่นประจำเมืองชิปูเบสึแล้วก็ไปเข้าคลาสในช่วงบ่ายกันต่อ ช่วงบ่ายนี้เราจะเรียนคลาสวาดภาพสีฝุ่น หรือที่ในภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าพาสเตรุที่เราเลือกกิจกรรมนี้มาเป็นเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ปกติแล้วหาทำได้ยาก แม้แต่คนญี่ปุ่นเองบางคนเขาก็ยังไม่ค่อยรู้จักเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ร่วงพอดี คุณครูก็เลยให้ทำธีมฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็แถมอีกภาพให้เป็นภาพชุดกิโมโน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศญี่ปุ่น และทุกคนก็จะได้ผลงานคนละ2ภาพกลับบ้านไปแบบนี้ค่ะ นี่คือภาพผลงานของพวกเราแบบใกล้ๆนะคะ เห็นแบบนี้เนี่ยใช้เวลากันไป2ชั่วโมงกว่าเลยนะ และก็ยังไม่จบค่ะ ในวันนี้เรายังเหลืออีกหนึ่งกิจกรรม นั่นคือการใส่ชุดยูกะตะและไปถ่ายรูปเล่น เป็นกิจกรรมที่เราอยากให้ทุกคนได้ผ่อนคลายกัน แต่ละคนนี้ได้รูปได้วิดีโอกลับไปเพียบเลยค่ะ เห็นแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกคนแยกกันมานะคะ ไม่ใช่ว่าทั้งกลุ่มเนี่ยจะรู้จักกันมาก่อน บางคนก็มาคนเดียว บางคนมากับครอบครัว บางคนมาเป็นคู่สามีภรรยา และบางคนก็มากับเพื่อน แต่ด้วยความที่ก่อนจะมาเข้าโครงการ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะเจออะไรประมาณไหน เลย open กันมากๆ พอได้เห็นทุกคนค่อยๆสนิทกันเราก็รู้สึกดีใจค่ะ เห็นไหมคะ ถ่ายรูปด้านนอกเสร็จแล้ว ทุกคนยังมาถ่ายรูปเล่นต่อกันในบาร์อีก ใส่ชุดทั้งทีก็ต้องเอาให้คุ้มเลยเนาะ ชุดยูกะตะเป็นชุดสำหรับหน้าร้อน มีสีสันสดใส ทุกคนใส่แล้วขึ้นมากๆเลยค่ะ จบท้ายวันนี้ด้วยการรวมตัวกันไปกินเนื้อย่างในเมือง เมืองชิปปุเบสึเป็นเมืองเล็กๆ ที่มีร้านอาหารเพียงแค่ 5 ร้านเท่านั้น เพราะฉะนั้นมาอยู่ที่นี่ 5 วันได้กินเกือบครบแน่นอน จบแล้วก็มี 4 คนที่มาดื่มกันต่อ นี่แหละค่ะแก๊งสาวๆ
นี่วิดีโอนะคะ
โอ้วันนี้นะคะมีร่างวัวแล้วก็เมลอนแล้วก็ชีสแล้วก็องุ่นนะคะ
ใส่มัด
ใส่มัดก้า
เอาจริงๆนะ อยู่กับทุกคนคือเราตลกมาก กินกันไม่หยุด หัวเราะไม่หยุดเลยค่ะ เริ่มต้นเช้าของวันที่ 4 ด้วยการเรียนรู้วัฒนธรรมญี่ปุ่นอีกเช่นเคย นั่นคือคลาสเรียนการเขียนพู่กันญี่ปุ่น ในคลาสนี้ไม่จำเป็นจะต้องมีประสบการณ์มาก่อนนะคะ ใครไม่เคยจับพู่กันมาก่อน หรือว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราจะมีเซนเซมาเขียนให้ดู แล้วก็มีคนช่วยจับมือเขียนด้วย จากนั้นก็ให้เราลองฝึกเขียนเอง รับรองว่าได้แน่นอน ในครั้งนี้เราไม่ได้กำหนดตัวอักษรนะคะ ว่าจะให้ทุกคนเขียนคำว่าอะไร เพราะเซนเซบอกว่าอยากให้ทุกคนลองเลือกเขียนเอง หน้าตาตัวอักษรของแต่ละคนมันก็เลยหลากหลายแบบนี้ค่ะ ในวันนี้จะมีคนเดินทางกลับก่อนทั้งหมด 6 คน นั่นคือพี่ป๊อป พี่แหวว พี่โอ พี่เขียว น้องยูอี และน้องต้ายง พวกเราก็เลยถือโอกาสไปส่งทั้ง 6 คน แล้วก็นั่งรถไฟเที่ยวกันต่อเลย เพราะว่าวันนี้อากาศดีมากๆ และนี่ก็คือรถไฟ local ขบวนจิ๋วที่เราจะเดินทางออกจากเมืองชิปุเบสึกันค่ะ ใช้เวลานั่งรถไฟไปเมืองข้างๆก็ประมาณ 10 นาที วันนี้วิวสวยฟ้าใสแล้วก็อากาศดีมากจริงๆค่ะ ถือว่าเราโชคดีมากๆเลยนะเนี่ย ก่อนจะแยกจากกันเราได้พาทุกคนมาซื้อหวยที่ร้านขายหวย ร้านนี้เวลาคนไทยมาเราพามาอุดหนุนประจำเลย หวยที่พวกเราซื้อเป็นหวยขูดที่สามารถรู้ผลได้เลย ขูดปุ๊บรู้ผลปั๊บ แล้วเราก็ได้ผู้โชคดีคือพี่นัทค่ะ ซื้อ 200 ได้ตั้ง 2,000 แน่ และแล้วช่วงเวลาจากลาก็มาถึง ครอบครัวของพี่โอและพี่เคียวจะแยกไปที่เมืองซัปโปโร ส่วนคนที่เหลือจะนั่งรถไฟไปที่เมืองอาซาฮิคาวะ เราเลยต้องบอกลากันตรงนี้ค่ะ และเมื่อไปถึงเมืองอาซาฮิคาวะแล้ว พี่แหววกับพี่ป๊อปก็มีเช่าโรงแรมแยกไว้ ส่วนคนที่เหลือแค่มาเดินช้อปปิ้งเที่ยวเล่นเฉยๆ แล้วก็คุยกันว่าจะซื้ออะไรกลับไปทานกันที่เมืองชิปุเบสึ กว่าจะกลับมาถึงเมืองชิปุเบสึก็ประมาณ 2 ทุ่มครึ่งแล้ว แต่ดูสิคะ พวกเรายังสดใสถ่ายรูปเล่นกับตู้โทรศัพท์กันอยู่เลย เป็นการใช้เวลาในแต่ละวันได้คุ้มค่ามาก และพอกลับมาถึงบ้านแล้วเราก็มาเตรียมทำอาหารกันต่อ กินกันแบบจัดหนักจัดเต็ม เหมือนยังไม่ได้กินข้าวเย็นมาเลย แต่จริงๆแล้วกินมาละรอบนึงค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ happy มากๆ วันที่ 5 นี้คือวันสุดท้ายแล้ว คนที่อยู่บ้านจะต้องทำความสะอาดบ้าน พร้อมกับเตรียมส่งบ้านคืน ในวันสุดท้ายแบบนี้เราจะให้อิสระทุกคนเลย บางคนก็มี plan ไปเที่ยวต่อ หรือบางคนอยากจะอยู่ชิลๆที่นี่ก็ได้ ตอนนี้คนที่อยู่กับเรามีพี่นก พี่นัท พี่หน่อง และพี่บอล ทั้ง 3 คนไม่ได้มี plan ไปไหน เราเลยพามาที่ศาลเจ้า แล้วก็พาไปกินขนมที่ร้านขนมญี่ปุ่น พี่หน่องถูกใจรูปปั้นแมว ก็เลยขอซื้อจากเจ้าของร้าน โชคดีมากนะคะที่เขาขายให้ เพราะปกติเขาไม่ขายนะ เอาไว้ประดับร้านเฉยๆ เป็นรูปปั้นแมวที่น้องสาวเขาทำให้ด้วย พี่หน่องโชคดีมากเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปเก็บของที่บ้านพัก แล้วเดินกลับมาขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟ บอกเลยค่ะว่าร้อนแล้วก็เหนื่อยมาก ดูสภาพทุกคนสิคะ หมดแรงเลย
เหงื่อเต็มเลยค่ะ
ได้ออกกำลังกายก่อนกลับ คาร์ดิโอมากเลย
บายบายค่ะ ขอบคุณพี่ๆ มากๆ น่ารักที่สุด
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่านี่จะผ่านมา 5 วันแล้ว รู้สึกเหมือนเวลามันผ่านไปเร็วมากๆเลยอะครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่โครงการสนุกมากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าท้าทายสุดๆ เพราะคนจัดกิจกรรมอย่างเราจะต้องจัดกิจกรรมให้ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิง ผู้ชายรวมกันในกรุ๊ปเดียว โชคดีที่ทุกคนน่ารักมากๆ เด็กๆไม่งอแง แถมเรายังได้ทำกิจกรรมทุกอย่างที่วางแผนไว้ และอากาศก็ใจดีกับเรามากๆ ทุกคนเลยแต่งตัวกันสบายๆเลย ขอบคุณผู้เข้าร่วมโครงการทุกคนอีกครั้งนะคะ ครั้งนี้มันดีมากๆ ดีใจจริงๆที่ได้เจอกัน ไว้มีโอกาสเรามาเที่ยวด้วยกันใหม่นะคะ